ที่ Super Target เนี่ยเขามีอะไรดีและอะไรบ้างที่ห้ามพลาด โซนที่ห้ามพลาด Up and Up นะคะทำไมเขาไม่ทำไซส์ผู้ใหญ่อยากให้สัมผัสมากเลย ตะกร้านี้อย่าค่ะ อย่ามาซื้อ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับฟิล์ม Just Films ก็ฟิล์มไปเลยนะคะ ตอนนี้ฟิล์มอยู่ที่ Super Target นะคะ แล้วเดี๋ยวฟิล์มจะพาทุกคนเข้าไปดูนะคะว่าที่ Super Target เนี่ยเขามีอะไรดีและอะไรบ้างที่ห้ามพลาด ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวตามฟิล์มเข้าไปดูกันเลย รถเข็นก่อนนะ นี่มาเริ่มจากโซนแรกกันเลยนะ ก็จะเป็นของพวกเหรียญเดียว 3 เหรียญ 5 เหรียญนะคะ ก็จะเป็นของพวก season ทั้งหลายเนาะ น้องหมา Target นั่นเอง ก็เวลาเข้ามาแล้วนะคะ โซนที่ห้ามพลาดเลยก็คือโซนพวกของเทศกาลโซนนี้นั่นเองนะคะ 5 เหรียญนะคะ นี่น่ารักมากเลย นี่ เครื่องตะกร้านะน่ารักไหม ตะกร้าที่ฟิล์มอยากได้นะคะ ตะกร้านี้ได้ 2 อันเลยนะ แค่ 5 เหรียญเท่านั้นนะคะ น่ารักมาก ก็เดี๋ยวเราจะเริ่มจากไปดูโซนของกินกันก่อนเลยเนาะ แล้วเดี๋ยวนี้นะคะ Target นะคะจะมี Starbucks อยู่ข้างในนะ ตอนนี้ก็เป็นโซนของ deli โซนเนื้อทั้งหลายนะคะ ที่ Super Target นะคะ เขาก็จะมีโซนพวกเบเกอรี่พวกเค้กเนาะ แล้วก็โซนที่ห้ามพลาดเลยนะคะ เวลาฟิล์มมา Target ทุกครั้งนะคะ จะต้องมาเช็คก่อนเลยเป็นอันดับแรกคือโซนพวกเนื้อนั่นเองนะคะเพราะเนื้อที่เนี่ยถูกนะคะ โดยเฉพาะเวลาเขามีคูปองแล้วก็โอ้โหลดราคากันหน่ำเลยนะคะฟิล์มจะชอบซื้อตุนไว้เยอะมากเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เขาก็จะติดราคาเนาะไว้นี่ลด 3 เหรียญนะคะ จากที่มัน8เหรียญ46นะคะ ลด 3 เหรียญก็5เหรียญ46นะคะ นี่ก็คุ้มนะ
เพราะว่าพวกเนื้อสัตว์มันใกล้หมดอายุนั่นเอง เขาเลยลดราคานะคะ แต่ว่าทุกคนก็ยังซื้อนะ อย่างฟิล์มเนี่ยจะซื้อตุนไว้เลยนะคะ ใส่ไว้ในช่องฟิตเลย ซึ่งเนื้อมันก็ยังดีอยู่นะคะ
แล้วถ้าซื้อ 1 ลดอีก 20% นะคะ เนื้อที่เขาทำไว้ให้แล้วนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่โซนของกินนะคะ ตอนนี้ก็เป็นโซนพวกซอสต่างๆทั้งหลายนั่นเองนะคะ ที่ Target ของเขานะคะ ก็จะมีแบรนด์ของเขาเองนะคะ ก็ยังเป็นแบรนด์ นี้ Good and Gather เหรอ นี่นะคะ ก็จะเป็นแบรนด์นี้นะคะ ก็เดี๋ยวฟิล์มจะพาทุกคนนะคะ ไปดูทุกโซนเลยนะคะ พวกกระป๋องเยอะมากเลยนะคะ แต่ยี่ห้อนี้อร่อยนะ เดี๋ยวมาดูข้าวที่ Target กันเนาะว่าเท่าไหร่นะ นี้10 ปอนด์นะคะ อยู่ที่ 5 เหรียญเนาะแต่ฟิล์มเห็นนะคะว่าส่วนใหญ่คนอเมริกันนั้นจะชอบซื้อข้าวที่เขาเรียกว่าข้าว minute rice นะคะ นี่ ก็คือเป็นข้าวแบบนี้เนาะก็คือ เสร็จ ก็คือหุงแค่ 5 นาทีนะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ คือฟิล์มเคยแนะนำว่าเออนี่ข้าวธรรมดาหุงในหม้อหุงข้าวอะ เออประมาณ 20 นาทีอะไรเงี้ยหรือ 15 นาทีก็ได้ แต่ว่าเขาบอกว่าไม่เอาอะเอา minute rice ดีกว่า เพราะว่ามันเร็วกว่านะคะ นี่ก็จะเป็นแบรนด์ของเขาเองนะคะเอ้ยมีลูกอมนี้ด้วยอ่ะฟิล์มไม่รู้เลยตอนนี้ก็ลดราคา 10 เซนต์นะคะ ก็มีขนมสาหร่ายเนาะ ที่เนี่ยเขามี Starbucks ข้างในนะคะ เขาก็จะมีพวกของ Starbucks เยอะมากนะคะ พวกแก้ว พวกกาแฟอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เยอะมากเลยนะ โอ้แล้วยิ่งช่วงนี้ก็เป็นช่วงลดราคาโปรโมชั่นเนาะ ไม่รู้ว่าตอนเด็กๆทุกคนชอบกินอาหารเช้ากันไหมฟิล์มชอบนะคะ โดยเฉพาะยี่ห้อพี่เสือนั่นเองนะคะ นี่ กินแต่ยี่ห้อนี้ค่ะ ตอนเด็กๆเดี๋ยวนี้ก็คือที่อเมริกาเขามีหลากหลายซีเรียลนะคะ ก็คือเลือกเยอะมากนะคะ คือแบบยาวมาก นี่คือแบบ เปลี่ยนทุกอาทิตย์เลยนะคะ เดี๋ยวนี้ฟิล์มจะกินเป็นยี่ห้อนี้นะคะ เพราะว่ายี่ห้อเนี้ยเอาจริงๆก็healthy นิดหนึ่งนะคะ ที่ Target นะคะก็เปิดมาแล้วนะคะกว่า 60 ปีนะคะ ตั้งแต่ปี 1962 เลยนะคะ แล้วตอนนี้ก็มีสาขาเกือบ 2,000 สาขาแล้วนะทุกคน คือทั่วประเทศเลยนะคะ แต่ก่อนอ่ะเขาก็พยายามเปิดที่ต่างประเทศแหละ ที่ประเทศออสเตรเลียนะคะ แล้วก็แคนาดานะ แต่ว่าก็ต้องปิดตัวลงอย่างน่าเสียดายนะคะ ในปี 2015 ที่ประเทศแคนาดานะคะ แล้วก็เพิ่งจะปิดตัวลงในปีนี้ที่ประเทศออสเตรเลียนะคะ ก็น่าเสียดายมากเลย ตอนนี้ก็เป็นโซนขนมอีกแล้วนะคะ ขนมเยอะมาก ถ้าเป็นเด็กฝรั่งที่นี่นะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือ Goldfish นั่นเองนะคะ นี่ <laughs> Goldfish ค่ะ เด็กฝรั่งนะคะ แม้กระทั่งผู้ใหญ่นะคะ ชอบ Goldfish กันนะคะ นี่คือแบบ ทุกขนมบ้านเขาใหญ่มากเลยเนาะ ก็มีTwinkie อีกแล้ว ขนมอเมริกานะคะ ก็ต้องมีทุกที่นะ แล้วก็พวกขนม healthy นะคะ เขาก็บอกว่าซื้อที่ Target เนี่ย เขาก็มีเยอะมากเลยนะคะ อย่างเงี้ยซื้อ 2 ถุง 8 เหรียญนะคะ ก็ประหยัดไปเท่าไหร่อะเหรียญหนึ่งได้อะคะ ขนมรสนี้นะคะ อร่อยมาก ทุกคนต้องไปลองนะคะ คือแบบแฟนฟิล์มติดมาก และอีกโซนนะคะ เวลามา Target นะคะ ห้ามพลาดเลยค่ะ คือโซนขนมนั่นเองนะคะ เดี๋ยวฟิล์มจะให้ดูขนม popcorn ที่ฟิล์มชอบมาก คือถ้าเป็นคนที่ชอบกิน popcorn ที่โรงหนังนะคะ จะต้องชอบ popcorn ตัวนี้มาก เพราะว่าอร่อยมาก เดี๋ยวหาก่อนนะ เพราะว่ามันขายดีเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว นี่ อันนี้นั่นเอง มันจะรวมทั้งรสชีสแล้วก็รสคาราเมลนะคะ เอาจริงราคามันก็แพงนิดหนึ่งนะคะ แต่ว่าอร่อยมากและคุ้มมากเลยนะคะ อย่างนี้ก็ตัวใหม่นะ เป็นรส dark chocolate นะคะ ก็อร่อยเหมือนกันแต่ฟิล์มอาจจะชอบตัวรสนี้มากกว่านะคะ ก็แน่นอนนะคะ เขาต้องมีเป็นขนมยี่ห้อของเขาเองนะ เป็นชิปของเขาเนาะ มีอันไหนนะที่ฟิล์มกินแล้วอร่อยมากเลย ชิปยี่ห้อนี้นะคะ เป็นแบรนด์ของ Target เองนะ อร่อยมาก ฟิล์มกินแล้วแบบ กินแล้วหยุดไม่ได้ อร่อยมากเลยนะคะ แต่ก็ไม่ค่อย healthy เท่าไหร่นะคะ โซนนี้ก็ไม่น่าตื่นเต้นเท่าไหร่นะคะ ก็จะเป็นโซนพวกน้ำต่างๆเนาะ แต่ว่าถ้าคนที่ชอบกิน seltzer นะคะ หรือว่าน้ำที่เป็น sparkling water นะคะ ทุกคนจะต้องชอบยี่ห้อนี้เหมือนกัน เพราะยี่ห้อ Target เนี่ย โห คือแบบอร่อยนะคะ คือดูดีมากเลยอะ่ะ ก็3เหรียญ19นะ ได้ไปเลย 8 กับ2นะคะ Starbucks อีกแล้วนะคะ เดี๋ยวนี้ Starbucks นะคะ เขาก็จะมีเป็นเหมือน energy drink ด้วยนะคะ นี่ Cold Brew นะคะ อย่างที่นี่นะคะ Target นะคะ ก็สามารถซื้อพวกเบียร์พวกเหล้าอย่างนี้ได้เนาะ แต่เขาก็จะมีเวลาบอกไว้นะคะว่าขายตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงนะคะ นี่ Red Bull บ้านเรานะคะ นี่เขาบอกว่ารสนี้อร่อยนะคะ ตอนนี้ก็เป็นโซนอาหารแช่แข็งนะคะ ที่อเมริกานะคะ คนจะชอบกินเป็น frozen food อย่างเงี้ยเยอะนะคะ แล้วก็พวกอาหารจากพวกกล่องอย่างเงี้ยคือเยอะมากนะคะ เป็นโซนไอติมนะคะ ถ้าใครชอบกินมิกกี้เมาส์นะคะ นี่เลยไม่ต้องไปซื้อ ที่ดิสนีย์เวิลด์ดิสนีย์แลนด์ให้เปลืองตังค์นะคะ ที่นี่ก็คือถูกกว่า6เหรียญ99 ได้ตั้ง 6 อันแน่โอ้โห เหมือนกันอะถึงแม้ว่าอาหารแช่แข็งนะคะ มันจะไม่ค่อยดูไม่ค่อยสุขภาพเนาะแต่เอาจริงๆอะรสชาติมันดีมากนะทุกคนแล้วก็เขาทำได้ดีมากนะคะ หลายอย่างเนี่ยอร่อยมากเลยนะคะ คือฟิล์มก็แบบพยายามจะไม่กินเนาะ แล้วก็ไอศครีมที่ Target นะคะ รสชาติเขามีแบบหลากหลายสีสันมาก คือมาในห้ามพลาดเหมือนกันนะคะ ยิ่ง ช่วงนี้ก็จะมีเหมือนโปรโมชั่นด้วยนะคะ ซื้อ 1 ลดอีก 25%ค่ะ จะมี creamer นะคะ5เหรียญ19นะคะ Starbucks นี่บอกแล้ว Starbucks เยอะมาก อันนี้ก็จะเป็นโซนของพวก season ต่างๆนะคะ เป็นโซนหลังบ้านเนาะ ช่วงนี้ก็ใกล้จะ 4 July แล้วนะคะ เป็นวันรักชาตินั่นเองของรักชาติ แล้วก็พวกธงประเทศนะคะ ก็เยอะมากเลยนะคะ แล้วทำไมเขาถึงเรียกว่า Super Target นะคะ Target แล้วก็ Super Target เนี่ยมันต่างกันตรงไหนนะคะ ก็อย่างตามชื่อเลยนะ Super Target ก็คือมันใหญ่กว่านะคะ Super Target เนี่ยจะใหญ่กว่า Target นะคะ แล้วก็จะมีของที่ครบมากกว่า แล้วก็จะมีพวกโซนเบเกอรี่นะคะ deli แล้วก็จะมีพวก pharmacy เป็นร้านขายยาด้วยนะคะ แต่วันนี้ร้านขายยาปิด ก็เลยไม่ได้ดูนะคะอ๋อร้านขายยาเปิดแล้วนะคะ เปิดแล้วนะคะ และบางที่นะคะเขาก็จะมีเป็น photo booth ด้วยนะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขายกเลิกไปแล้วนะคะ เพราะว่าไม่ค่อยนิยมนะ แล้วก็พวกร้านปริ้นเอกสารนะคะ แล้วก็พวกปริ้นรูปเนี่ยมันมีเยอะอยู่แล้วนะคะ ก็คือไปปริ้นที่อื่นก็ได้นะคะ ก็เลยไม่ได้รับความนิยมสักเท่าไหร่นะคะ อย่างพวกอาหารเสริมแล้วก็ยานะคะของ Target เนี่ยของเขาก็ดีนะ อย่างนี่แบรนด์ Up and Up นะคะ ก็เป็นแบรนด์ที่ดีนะ นี่ราคามันก็จะถูกกว่าด้วยนะคะ นี่ถ้าเทียบกันแล้วเนาะแล้วก็พวกส่วนผสมอะไรต่างๆนะมันก็เหมือนกันนะคะ เพราะว่าเขาพยายามทำให้เหมือนกันนั่นแหละ ก็เดี๋ยวฟิล์มจะพาไปดูโซนพวกเครื่องแต่งหน้านะคะ ที่นี่คือเครื่องสำอางเขาค่อนข้างเยอะเลยนะ แล้วก็มีแบรนด์ที่วอลมาร์ทไม่มีนะคะ อย่าง nail polish อะไรพวกนี้นะคะ พวกน้ำยาทาเล็บก็เยอะมาก ยิ้มรับกล้องหน่อยค่ะ ถ้าคนเป็นแฟนของ Burt's Bees นะคะ ก็คือเขามีเยอะมากนะที่ Target อะแต่วันนี้รู้สึกว่าของไม่ค่อยมีในสต็อกเท่าไหร่นะคะ ฟิล์มจะชอบซื้อลิปสติกของ Burt's Bees นะคะ ในช่วงเทศกาลพวกปีใหม่พวกอะไรเงี้ยนะคะ เพราะว่าซื้อเป็นแพ็คมันจะลดราคาแบบลดเยอะอะเพราะว่าอย่างอันเนี้ยแค่อันเดียวงี้ใช่ไหม คือมันก็แบบ3เหรียญกว่าแล้วอะก็จะมีโซนของพวกลดราคานะคะ พวกของที่เขาเปิดแล้วเอามาคืน อย่างหนึ่งเลยนะคะที่ Target เนี่ยเวลาซื้อของอะไรต่างๆอ่ะสามารถ return ได้ใช่ไหมแม้กระทั่งเครื่องสำอางนะคะ แม้ว่าคุณใช้แล้วเอ้ยสีไม่โดนใจไม่ถูกใจอย่างเงี้ยก็คืนได้นะ ก็คืนได้นะคะ นี่คือฟิล์มเป็นคนที่ไม่ค่อยแต่งหน้านะคะ แต่ฟิล์มก็มีแปรงไว้อะก็คือแปรงเขานิ่มมากอะทุกคน ดูดิ ดูก็อยากให้สัมผัสมากเลยอะไหนราคาก็เดี๋ยวเอาไปสแกนให้ดูนะ นี่10เหรียญนะคะ คืออย่างแปรงเนี่ยมันก็ประมาณ10กว่าเหรียญแล้วใช่ไหมคะ แค่แปรงเดียวเนาะ แล้วถ้าทุกคนใช้เยอะจริงๆอะฟิล์มแนะนำว่าซื้อเป็นเซตอย่างเงี้ย คือฟิล์มคือว่ามันคุ้มกว่านะคะ ถ้าใครชอบแบรนด์นี้นะคะ Evolution นะคะ ก็ต้องชอบที่ Target มากเพราะว่ามันเยอะมากนะคะ ถ้าใครเป็นสาวผิวแทนนะคะ อยากแทนอีกก็มานี่ได้เลยนะคะ ต้อนรับซัมเมอร์เนาะนี่ CeraVe นะคะ ซึ่งฟิล์มใช้อยู่นะ แต่ฟิล์มชอบซื้อที่ Walmart มากกว่านะคะ เพราะว่ามันก็ถูกกว่านิดหนึ่งอะนะคะ แล้วก็มันเหมือนกันอยู่แล้ว แล้วก็เขาก็จะมียี่ห้อของเขานะคะ นี่วางใกล้กันเลยเห็นไหม เขาจะวางแบรนด์ของเขาใกล้ๆกันเลย เพราะว่า เอ้ยคุณเลือกยี่ห้อฉันก็ได้นะ แบรนด์ฉันก็ได้นะ เหมือนกันนะคะ ส่วนผสมเหมือนกัน แต่เอาจริงๆนะฟิล์มดูส่วนผสมแล้ว มันเกือบเหมือนนะ แต่ไม่เหมือนนะคะ อย่างที่ Target เนี่ยนะคะ พวกเสื้อผ้าเนี่ยคือแบบดีทั้งนั้นเลยนะคะ ก็คือแบบเป็นสไตล์ฟิล์มเลย แล้วก็แบบมันน่ารักมากนะคะ แต่ว่าเอาจริงๆแล้วอะคุณภาพไม่ดี เท่าไหร่นะคะ ฟิล์มเคยซื้อกางเกงไปนะคะคือแบบฟิล์มรักมากแต่ว่าซักแค่ครั้งเดียวนะคะ สีแบบ สีจางอะอย่างเสื้อผ้าเนี่ยเขาก็จะมีแบรนด์ของเขาเองนะคะ นี่โอ้นี่เห็นไหมเห็นไหมอย่างนี้ก็ลดราคา
Darkness melt away.
อย่างนี้ก็น่ารักเนาะ ก็ตามเทรนด์นะคะ <laughs> ก็ใกล้จะเดือนปลายแล้วนะคะ เฮ้ยเดรสตัวนี้น่ารักมากเลยอะไซส์ S นะคะ อันนี้เป็นของ junior เป็นเด็กเนาะ ฟิล์มก็ เฮ้ยอาจจะใส่ได้ว่ะ คือฟิล์มอะตอนอยู่ไทยนะคะ ฟิล์มใส่เสื้อผ้าไซส์L นะคะ หรือว่า XL นะบางทีอะแต่มาอยู่เนี่ยฟิล์มใส่ไซส์ XS อะหรือว่า S นะคะ บางทีฟิล์มก็ใส่เสื้อผ้าเด็กได้นะทุกคน คือแบบ ดูเป็นคนที่ผอมมากเลยก็เลยแบบบางทีก็แอบปลื้มนะคะ นี่เห็นไหมมันก็ใหญ่เหมือนกันเนาะ คือยิ่งเป็น Super Target อะของแบบช้อปปิ้งเสื้อผ้าจะเยอะกว่า Target ปกตินะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือที่ Target ทุกที่นะคะ เขาจะ match ราคากับ Amazon นะคะ ก็คือถ้าเราเจออย่างเช่นรองเท้าคู่นี้นะคะ แล้วแบบใน Amazon มันขายเท่าไหร่อะอันนี้มัน10เหรียญใช่ไหมใน Amazon ขาย 5 เหรียญอย่างเงี้ย เราก็เอาแอป Amazon นั้นอะไปโชว์เขานะคะ แล้วเขาก็จะแบบลดราคาจาก 10 เหรียญเนี่ยให้เป็น 5 เหรียญให้เหมือนกับ Amazon นะคะ นี่คือจุดเด่นของ Target เลยนะ พวกเสื้อในอ่ะเขาดีมากเลยนะ สาวไซส์ใหญ่นะคะ ก็ที่นี่ก็คงเป็นสวรรค์เลยนะคะ เพราะว่าไซส์มีให้เลือกเยอะมาก
My light won't fade or break away. I know that
โซนเสื้อผ้าเขาเยอะมากนะคะ แล้วส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบรนด์ของเขาซะมากกว่านะคะ แต่ก็บางอย่างก็ดีนะ บางอย่างก็คุณภาพไม่ได้ดีขนาดนั้นนะคะ แต่ถ้าลดราคาซื้อไหมซื้อ เพราะว่าสไตล์ของเขาอะฟิล์มว่ามันน่ารักนะคะ
Not afraid. Always
นี่ขนาดรองเท้ายังลดราคาเลยนะคะ ก็คือเวลามา Target เนี่ยพยายามหาที่เป็นสติกเกอร์สีเหลืองแบบนี้นะคะลดราคานะคะ เพราะว่าเขาจะติดอยู่ทั่วเลยนะ แล้วก็จริงๆเขาก็มีโซนที่เป็น clearance ของเขาอยู่แล้วนะคะโซนลดราคาเนาะ รองเท้าต้อนรับหน้าฝนนะคะ แล้วก็ต้อนรับ summer นะคะ นี่เหมือนรองเท้าบูทบ้านเราเลยนะ <laughs> แต่นี่รองเท้าเขาเท่าไหร่ 30 เหรียญนะคะ แต่ก็คือที่นี่เขาใส่แบบดีไซน์นะคะ ไม่ได้ใส่แบบว่าเข้าป่าเข้าดงอะไรอย่างนี้เหมือนบ้านเรา นี่โซนลดราคานะคะน่ารักจังเลย 30 เหรียญนะคะเดรสตรงนี้นะ คือเอาจริงๆแล้ว <laughs> ดีไซน์และสไตล์ของเขาอะคือโอเคเลยนะ ฟิล์มว่าเขาทำดีมากนะคะ แต่ถ้าแบบเทียบราคาแบบพวก H&M หรือว่าพวก Forever 21 ที่แบบคุณภาพมันจะค่อนข้างคล้ายๆกันอะเอาจริงๆก็คือแพงอะ นี่ก็เป็นโซนของเด็กนะคะ ของ baby อะไรอย่างนี้นะคะ เสื้อก็น่ารักเนาะนี่ดูมิกกี้เมาส์นะคะ ราคาก็ 16 เหรียญนะ เสื้อเด็กนะคะเนี่ย ช่วงนี้ก็เป็นยังหน้าสปริงอยู่นิดหนึ่งอะนะคะ ก็โอ้เสื้อกันฝนน่ารักมากเลย ทำไมเขาไม่ทำไซส์ผู้ใหญ่อะชอบมากเลยนี่ฟิล์มชอบนี้มากเลยนะคะ จะแบบทำไมไม่มีไซส์ผู้ใหญ่อะ โหถ้ามีนี่คือฟิล์มซื้อเลยนะ เอาจริงๆถ้าใครชอบไปทะเลนะคะ หรือว่าชอบว่ายน้ำนะ ฟิล์มแนะนำว่าชุดว่ายน้ำของ Target เนี่ยดี คือแบบเขามีให้เลือกหลากหลายนะคะ และราคาก็ สมเหตุสมผลนะ เอาจริงๆแล้วคือไม่ได้แพงมากนะคะ เพราะว่าอย่างฟิล์มอะซื้อใน Amazon กันนะคะ แล้วคือราคาก็พอๆกันเลยอะพอฟิล์มมาเห็นแล้วแบบเฮ้ยทำไมเราไม่ซื้อที่นี่วะ เพราะว่า มันน่ารักกว่า
That because I want it, want it bad.
น่ารักมากเลยนะคะนี่
Shut me down a sign. Show me the moon. Can I be your main chick? I can be the one you taking planes.
ที่ Target นะคะเขาก็จะมีพวกของเทคโนโลยีนะคะ พวกกล้อง พวกโทรศัพท์อะไรเงี้ย ก็คือมีขายหมดเลยนะคะ
Your favorite, taking all your secrets, getting mad.
นี่ก็มีให้ลองเล่นด้วยนะ ไม่จับดีกว่า <laughs> เกมก็แพงเนาะ Mario Kart <laughs> ที่ Target เนี่ย คือถ้ามาซื้อเกมพวกอะไรเงี้ย คือฟิล์มก็แนะนำนะคะ เพราะว่ามันก็จะมีพวกเหมือนช่วงลดราคาด้วย แล้วก็มีโปรโมชั่นนะคะ แล้วก็ถ้าคุณมี Red Card นะคะ ก็ลดไปอีกค่ะ 5% นะคะ ก็ประหยัดไปนิดหนึ่งอะนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นพวกของพวกเทคโนโลยี พวกทีวี พวกกล้อง พวกโทรศัพท์นะคะ อย่าค่ะ อย่ามาซื้อ <laughs> คือซื้อที่พวก Best Buy หรือว่าที่อื่น หรือว่าที่ Apple Store ไปเลยดีกว่านะคะ
เพราะว่าราคาคุณภาพและการดีลกับพนักงานบางครั้งก็ยุ่งยากนะคะ
เอาละค่ะ เดี๋ยวก็ไปดูโซนของเล่นนะคะ แล้วก็ของเล่นที่ Target นะคะ จะเยอะมากนะคะ มีลดราคานะคะ มีช่วงหนึ่งที่เป็นแบบว่าของเล่นทุกอย่างนะคะ ลดราคา 30% หรืออะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ที่ Target นะคะ เขาจะมีพวกเลโก้อะเยอะมากนะคะ ทำแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้น นี่ก็เป็นเซตของแฮร์รี่ทั้งหมดเลยนะ เลโก้มันก็แพงอะนะคะ แต่ว่าถ้าเราซื้อที่ Target เนี่ย อย่างน้อยก็ได้ลด 5%นะคะทุกคน ก็คือมี Red Card นะคะ ก็คือสมัครง่ายมากๆเลย แล้วก็ไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมไม่ต้องอะไรนะคะ นี่เห็นไหม มันก็จะลดราคาอย่างนี้นะคะ สุดท้ายนะคะ เป็นโซนพวกของแต่งบ้านของบ้านทั้งหลายนะคะ อย่างผ้าขนหนูเนี่ยฟิล์มจะไม่ค่อยซื้อที่ Target สักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าราคามันสูงกว่าคุณภาพนะคะ ฟิล์มเคยซื้อไปแล้วแบบมันลุ่ยอะ คือฟิล์มซักหลายรอบมันก็ยังแบบลุ่ยนะคะ เวลาซับตัวมันก็ยังลุ่ยอยู่ดี อย่างพวกผ้าปูที่นอนเนี่ยไม่ได้ดีขนาดนั้นนะคะ ฟิล์มลองซื้อไปใช้ดูแล้วนะคะ คือเวลาใช้มากๆมันจะเป็นขุยๆอย่างเงี้ย แต่ว่าที่ Target เนี่ยเขาทำแบรนด์แล้วก็พวกการตลาดอะไรเงี้ยดีนะคะ ราคาเขาก็เลยสามารถที่จะขายแพงได้นะคะเอาจริงแล้วคุณภาพมันก็ไม่ได้ดีเท่าราคานะคะ ก็คือต้องใช้วิจารณญาณในการซื้อนะคะ ทุกคน ฟิล์มก็ซื้อของที่นี่บ้างนะคะ บางอย่างก็ดี บางอย่างก็อาจจะแบบ ก็คือมีตัวเลือกที่เยอะมากกว่าเราก็ไปซื้อที่อื่นมากกว่านะคะ อย่างพวกผ้าห่มนะคะ พวกเนี้ยฟิล์มก็คือซื้อที่นี่เหมือนกันนะ เพราะว่าก็ต้องยอมรับนะคะว่า ชอบดีไซน์ของเขามากนะคะ คือมันดูดีแล้วเราหาที่อื่นอะไม่ค่อยได้นะคะ แค่ว่าผ้าปูที่นอนอะฟิล์มซื้อที่วอลมาร์ทแทนนะคะ เพราะช่วงนั้นอะมันเป็นช่วงลดราคาฟิล์มก็เลยได้ราคาถูกแล้วก็ คือฟิล์มเปลี่ยนผ้าปูที่นอนอะหลายครั้งมากนะทุกคนจนแบบกว่าจะเจอที่มันใช่นะคะ ก็คือแนะนำเลยนะคะว่าถ้าอยากจะซื้อพวกของแต่งบ้านทั้งหลายเนี่ยที่ Target เนี่ยเป็นตัวเลือกหนึ่งเลยนะที่ดีนะคะมันของจริงเลยอะโอ้ยนิ่มมาก แล้วก็ที่ Target นะคะเขาจะมีเครื่องทำกาแฟเยอะมากนะคะแน่นอนนะคะ Starbucks อีกแล้วนะคะ
You're shaking, your mind's been contemplating, yeah. We'll never be the same.
ก็ถ้าเราซื้อ Starbucks ใน Target นะคะ แล้วยิ่งคุณมี Red Card นะคะ ก็จะลดไปอีก 5%เลยนะคะทุกคน แต่ฟิล์มมีแค่เป็น Circle นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะที่ Target เนี่ยเราจะต้องไปดูที่ Gift Card นะคะ เพราะว่าเขาจะลด 10%นะคะในบางครั้งนะคะ เราก็ซื้อเก็บไว้นะคะ เพราะว่าเราจะได้ประหยัดเงินประมาณ 10%นั่นเองนะคะเอาละค่ะทุกคนสำหรับวันนี้ค่ะฟิล์มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน แล้วก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกฟิล์มกันนะคะว่าชอบโซนไหนหรือว่าชอบอะไรของที่นี่กันนะคะ ก็เดี๋ยวมาเจอกันอาทิตย์หน้านะคะ ทุกคนก็อย่าลืมกด subscribe like แล้วก็แชร์ฟิล์มด้วยนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนขอไปช้อปปิ้งต่อนะคะอุ๊บ <laughs> เอาละค่ะก็เจอกันอาทิตย์หน้านะคะบ๊ายบาย